มาขึ้นบนเลยข้างบนเลย มาจำต้องมีสองคนมาพร้อมกันก็ได้ค่ะ
สะท้อนเหลืองงามมาก ทองบาทละ60,000นะนี่
เชิญลงไปเลย เชิญลงไปต่อไป ทองอยู่นี่ทองมาทางนี้ด้วย
ลงไปเลยนะ
ทองชาติทองประจักษ์อีกคู่นึงทองชาติทองประจักษ์อยู่ไหนรอเลย ทุกกลางน้ำเลยกลางน้ำเลย รวมเลยรวมเลยรวมเลยกลางน้ำกลางน้ำรวมเลย
เรากลางน้ำด้วยกัน
แล้วก็เอาผ้าอยู่ข้างหน้าด้วย
ผ้าอยู่
ของกับบริขารอยู่ข้างหน้าเลย
แม่ มาเลยหัวหน้าสรรเสริญ
นี่แหละครับนี่มา
ตัวใหญ่เลย
มองไม่เห็นเลย
มองมือ
ไม่ย้อนแต่มันเกาะบังหน้าแสงมันเยอะเกิน
เห็นหน้าไปใช้ได้แล้ว หมดไหมหมดไหม
หมดครับ
เล่นไป มองกล้องมองกล้อง
one two three
มองกล้องนะ
one two three three two one ได้พี่ต้องอย่างนี้ได้โอ้งามงามงามมากเลยครับงามมากหนึ่งสอง
งามแต่ร้อนแล้วนะ
หนึ่งสอง โอเคต้องให้สัญญา ต้นเงินต้นเงินเข้าไปเลยครับเฉพาะต้นเงินเลยเอา
มาต้นต่อไปเข้ามาเลยเข้ามา ที่เสร็จแล้วลงไปเลยที่เข้าไปในวิหารเลย
แล้วลงไปเลยครับลงไปเลยครับ
ไปรอเลย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองนี่กล้องของนี่นะครับของ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง
สองสาม
หนึ่งสองโอ้โหแจ่มมากหนึ่งสองตั้งภาพหนึ่งนะตั้งภาพหนึ่งนะหนึ่งตามเดี๋ยวแล้วเราอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับนะนิดนึงนิดนึงนิดนึง
แจ่มนี่ปัจจัยแจ่มเลยนะเนี่ย
หนึ่งสอง โอเคครับเยี่ยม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  ไปครับไปนะเอาพี่พันมากล้องมากล้อง
ผู้พันอยู่ใกล้กันนี่
โอเค
ข้างบนนู้นก็ได้นะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
บนเลยก็ได้บนเลยบนเลยไปบนเลย
อันนี้บังหลวงพ่อต้นนี้ เอาลงใช่เอาลงตั้งล่างครับ
เอากล้องนี่ซูมได้แค่นี้ใช่ไหมครับ ได้แค่นี้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเคเอาเท่าที่ได้เนาะหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง เดี๋ยวนะตั้งด้วยเดี๋ยวนะหนึ่งสอง เดี๋ยวนะกล้องใจเย็นนะ โอ้โห มือ
อันนี้กล้อง พาโนนะครับ
อันนี้นะ โอเคเรียบร้อย
โอเคครับ
ไปรอล่างแล้ว
สวยนะ
รอล่างแล้วผมจะคืนผิดคนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเต็มยัง มีหลังอะไรอยู่นะ
มาเมื่อ
วนได้แล้ววน